จ้า
Wern Woei
แซลมอนหายมิดใส่น้ำจิ้มเข้าไปละ นี่ ตอนนี้ยังวนๆเวียนๆอยู่กับผักเกษตรจ้ะพี่น้อง เพิ่นนะ มันแห้งจ้ะมันผักเกษตร มาจ้ะสายแซลมอน <laughs> ผู้ใดมักแซลมอนมาทางนี้ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางมาเลเซียนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีหมดสุขคนจ้า <laughs> คนทางใดเจ้าเป็นคนทางใดเอื้อยสันคนหนองบัวลำพูจ้ะเป็นคนหนองบัวลำพูมาแต่งงานอยู่ที่มาเลเซียค่ะพี่น้องคะมาเป็นสะใภ้มาเลเซียนะพี่น้องมื้อนี้พามากินยำแซลมอนนรกแตกพี่น้องเบิ่งพริก พริกเป็นสวนพี่น้องพริกเป็นสวนโรยผักกระถิน ที่ขาดไม่ได้เลยหอมดองค่ะหอมดองพี่น้องเสียงเจ้าก็เป็นแปลกๆไปเฮ็ดหยังมานอนหัวตะตื่นพี่น้อง นอนหัวตะตื่นจ้ามื้อเจ้าค่ะ สตอเออ แซลมอน มาพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มรถ กินกันค่ะบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะเสียงแหบเสียงแห้งเมื่อพี่น้องมันนอนหลับ ตื่นขึ้นมากูกูกลัวกลัว ซอยแซลมอนกินเลย นั่นล่ะจ้า หอมดอง กรอบๆแซ่บๆ หวานจนแหดคอพี่น้อง หวานแซ่บอ่ะหวานกรอบ มีมันทานชิ้นใหญ่ๆนาๆแบบนี้จ้ะ อืมมึงพี่น้อง ผู้ใดเปิดไผเบื่อเปิดคันได้กดเข้ามาแล้วก็ ฝากแชร์ได้จ้ะพี่น้องจ้าฝากแชร์ หนึ่งกิโลค่ะแซลมอน แซ่บแบบ ชิ้นใหญ่ๆ สองชิ้นพอพี่น้องมันใหญ่พอค่ะ อืม ผู้มักก็กินได้ซุมื้อพี่น้องเนาะ ผู้บ่มักเพิ่นก็เบื่อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเบื่อบ่บ่พี่น้องมันแซ่บ ฟิน ได้มาใหม่ๆสดๆต้องฟ้าวกินนะพี่น้อง อืม ก็สมันสิบ่แซ่บค่ะ แถวหนึ่งหมดแล้วพี่น้อง มันซอยชิ้นหนาค่ะ ชิ้นหนาๆเลย น้ำจิ้มนะ มันก็เป็นขุ่นๆแบบนี้มันใส่พริกปั่นน้ำค่ะพริกปั่น พริกสดปั่น ฟิน เปิดไม่เลย เสียงแหบเสียงแหบเมื่อพี่น้อง เบิ่งบ่ล่ะค่ะอืม ชิ้นใหญ่ๆ อืม น้ำกรอบน้ำเพียง ผักกระเสียบ น้ำมันตับ เบิ่งเหมือนพี่น้อง สองคำ สองชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง มันต้องได้อรรถรสในการกินเนี่ยพี่น้องคันคำใหญ่ หนึ่งสองสามอึบอับ <laughs> ยังกินอ่ะ เนื้องามๆพี่น้องสีเป็น สีส้มอมชมพูนะจ๊ะ สดๆเลยใหม่ๆมันแสกหลายๆ อืม กรอบ <laughs> อุบาทซาซัว ผู้ใดอยู่มาเลยขอมาเบิ่งกับพี่น้องผู้ใดอยู่เขตใด มันก็บ่ค่อย มีเวลาจะไปคุยนำหมู่จ้ะพี่น้อง ใช่จ้ะ ก็โดนๆเทื่อสิได้ไปพ้อกัน กับหมู่ซุมบ้านเดียวกันผู้ลึงกันอีหลีอะนะมาแต่น้อย นั่นล่ะจ้ะ ขอมาเบิ่งให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆค่ะ เห็นมันก็เอิ้นใส่เลยพี่น้องยามไปข้างนอก หน้าตาอาจจะบ่คือในกล้องดอก <laughs> อาจจะเป็นตาย้านกว่านี้อยู่ เคยเห็นเป็นอีดำๆเตี้ยๆอีเดียวกันจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องเตือน คุณหลอกดาวหรือว่า ตัวจริงมาแล่นลงทงแท้วะ ฮะล่ะจ้ะอีเดียวกัน <laughs> หอมดอกใช่ไหม หอมป้อมเนาะ ครับอืม อันนี้ก็นอนหลับพี่น้อง ไปรับลูกกลับมาครัวลูก มานอน เล่นแม่พี่น้องบ่แม่นนอนเล่นดอกพักเซาเมื่อยนะ หงอยหัวลงหลับเลยโอ้ ตื่นมาอีกเที่ยนึงจนสิค่ำแล้วแหม มีพี่น้องเพิ่นว่า อันหาแฟนให้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หาแฟนมาเลเนาะพี่น้อง อยากได้แบบนี้ เป็นตาดีแบบ เออ เป็นตาดีนะพี่น้องเป็นตาหาหาแฟนมาเลี้ยงอิหยังซั่นซี้อืมอย่าว่าพี่น้อง แต่วันนี้ก็ปานได้เฮียหมู่เจ้าค่ะ <laughs> ปานจับสลากได้ยังว่า บ่หาหาให้ผู้อื่นบ่ได้พี่น้องแต่เจ้าของเลือก อันนี้ว่าเลือกเด้อพี่น้องถูกบ้งนะ เลือกแล้วจนถูกบ้งเลยพี่น้องเคยได้ยินบ่ มันบ่คือความคิดดอกจ้ะพี่น้อง เออ สิแม่นประเทศใดก็คือกัน เอาผู้เราอยู่นำดอกมันบ่รวยก็ได้นะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ เอาผู้บ่รวยก็ได้พี่น้องว่าตั้งแต่เขา อั่น เลี้ยงเราบ่ตีบ่ฆ่านะ เฮ็ดเอาหาช่วยกันจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ แฟนเบิดเลาบ่ได้รวยพี่น้อง บ่มีหยังพี่น้อง แต่หมอยกับรอยยิ้ม <laughs> มีแต่บักต่องแหลงสองหน่วยแล้วห้อยตอกตอนเนี่ย นั่นล่ะจ้ะบ่มีหยัง <laughs> มูลมังสังขยาก็บ่มี โอ้ยแต่อีตนชาติ <laughs> บุญทรีบารมีแทรดบ่มีคือเขาเจ้าพี่น้อง เอามาจะเป็นแบบ กะกาว่าเขาสิเลี้ยงเนี่ยพี่น้องได้กินนะ วาดฝันไว้โอ๊ย คุณนาย ไปเป็นคุณนายว่าซั่น แต่ละมื้อตื่นมาจะเป็นหยังพี่น้องหางมือล้างของน้ำคัดว่าซั่นจน มือตลอกปอกเปิกหมด <laughs> เงียนเงียนว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะจ้ามันบ่คือความคิด วันเกิดวันหยังน่ะพี่น้องว่ามันสิแบบว่าอันเซอร์ไพรส์หลับตาปิดตาน่ะ แล้วเขาสิสวมสร้อยให้ในฝันน่ะพี่น้อง วาดฝันไว้ ชีวิตจริงวันนี้วันอะไรวันศุกร์ผัดว่าอ๋อ <laughs> บอกภาค <laughs> นั่นแหละจ้า ใหญ่ปัญหาให้แล้วพี่น้อง นี่ล่ะฟังได้เบิ่นเว้าคิดสภาพไปนำโลด นั่นแหละจ้า เนื้อนุ่มๆละมุนดีค่ะพี่น้อง อืมสมองบ่ทำงานพี่น้องนอนตื่นมา เสียงก็เป็นเห็บแห้งเห็บแห้ง ไปเลยพี่น้องจ๋า ฝากกดติดตาม เดี๋ยวเอาไหม <laughs> ยำมันมาแล้วซะก่อนวะ มันโดดนะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพ่อพี่น้องจ๋าวันก็ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่อีกหนึ่งช่องทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเข้าไปก็กดติดตามในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้น้ำเนี่ยแล้วก็นี่นะจ๊ะแฟนเพจ Facebook เออ ช่อง YouTube ค่ะ YouTube Wern Woei พี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะจ๊ะเนาะมันก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจให้และสนับสนุนเหมือนทุกๆช่องช่องทางเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะจ้ะเสียงเป็นเงียบๆพี่น้องสองสามมื้อเป็นหยัง นอน นอนหลายพี่น้องนอน